ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็เป็นพิธีมาแก้บนให้
អត់ទ េអុយ មក ធ្វើ អី
ไม้ผูกคอตายนะคะคือ
ព្រម ទៅធ្វើខ្លាច ណែ
อาทางบ้านน้องข้าวหอมเขาได้โชคกันก็เลยนำเสื้อผ้ามาถวายให้กับวิญญาณนะคะ
មួយទី រសាជី អីណែ ណាណាបានតិច មេខូ អី ជីវថា មេត ឃើញ ខ្មៅងិតនៅ រាប់ខាង មេខូឃើញ
ก็ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ค่ะ ที่ผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็คืออาจารย์โจ้จะ
ចា
เป็นร่างสื่อกับวิญญาณไม้ผูกคอตายมาคุยกับคุณยายน้องข้าวหอมนะคะที่มาแก้บนในวัน
នេះកូន ស៊ីចា ឃើញតែ កូនឃើញ ខ្មៅងិត សបាយ ឃើញណាគេខ្ញុំស បាយ
ទេណាក៏ បានស៊ី
นี้ค่ะ
ឃើញណាបាន ស៊ី
ก็ขอย้ำนะคะว่าคลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะทุกท่าน
ឃើញ ឃើញណាចុះបាន ស៊ី
យកដាក់យកដាក់ដាក់ចានទុកខាងក្រៅក៏បានយើងនៅកដោត បាក់ធូប ឲ្យគេ ពីខោ
ឲ្យធូប មួយ ក៏ហៅឈ្មោះ មែចាចាចា
ទៅសេខាมันใจ
ស៊ីข้าวมันไก่ព្រឹក នេះប្រាប់ហាណូយមីងហេ
ដាក់ ទឹកមីចោល ក៏បាន លុយក្រៅ
เดี๋ยวก่อนลูก
จำ
ដាក់
ចា
យើងដាក់ទុក ខាងក្រៅ ក៏បាន ដល់
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกมีเด็กมาตอนถ่ายคลิปแป๊บนึงเดี๋ยวลูกเดี๋ยวล้ม
ចា
ដល់ ខាងដល់
ចា
อันนี้คือครับ
អឺ ដល់
แป๊บนึงค่ะ
ហៅតា
คือเลย
អីយ៉ា
ណែងត់ក្រោយបើឃើញឃើញប្រាក់ត្រូវទៀតណាមីងនឹងទិញ Mac នេះវាយដែរไปត្រុប convert ไปដែរមីងមិន ត្រូវ មីងទិញតបៃទូមីងចង់មានមីងកសត់មីងយកតែស៊ីសាប៉ែស៊ីសាប៉ែ
เราเรา เออ
ចាអុយអុយទីត្រូវណាមីងបាក់ហ្វេតេនទិញ convert នេះវាយឲ្យពាក់កូកូ
เดี๋ยวฟังเขาพูดก่อนลูกลูก
เออจำจำจำปรึกเลยจะติงออย
ចា ចាំ ព្រឹកទិញ អុយចាំ ព្រឹកទិញអុយ
เดี๋ยวเขาพูดก่อน
ចា ចាំ អុយក្រោក ទៅទិញ
ซื้อข้าวมันไก่
ដាក់បាតជ្រួយ ឲ្យគេក៏បាន
ដាក់
เออ
ដាក់បាត់ នេះจะទិញ ទឹកអី
យើង ទិញមកដាក់ បាត
ข้าวมันไก่រឹមក្រកលក់នេះ
เริ่มตีลังแล้ว
9โมง10โมง
เอามันไกลกับลกมันมา
เออจำเถอะ
ចា
จำเถอะอ้อยจำ
ចាំធ្វើអុយข้าวมันไก่ 9โมง 10โมง ចូលទៅស ប្រាប់
โทรศัพท์ปราบกับบ้านเฮ้ยโทรศัพท์ปราบ
ข้าวมันไก่นุ้ยกี่เบิกร้านลก9โมง10 โมง
แม่ គាត់នឹងជ្រួយឲ្យមិនបានមករាប់យល់ឡាគាត់អី ខ្ញុំអត់
จะตะมึงก็จะตะดมมึงจะตะวิปเตียบ้าน
មួយគេ ទៅ ព្យាបាល
โอ
អូ
้
គួយតលៀង មនុស្សយើងគួយត លៀងគឺតបានគឺមួយទៅទៅ
មិន ទេ បានចាំ
អឺគួយមួមចាំមកបានទេវាទៅងานแต่งงาน អីងานมันงานคือ ទៅ
จังโยไอติจังมาไอติเลย
ចាំបានអីទៀត
เออ
เออแน่แน่បងងត់ក្រោយមីងគេត្រូវណារង្វាន់ទីនឹងរង្វាន់ទីអីណាចាំធ្វើបនដឺមីងលើកសាលាអុយផងណែក៏មីងធ្វើបនរៃវ៉ាន់អុយយ៉ាតន្ត្រីចុះឲ្យមើលเลยเด้อធ្វើបនរដាប់ធំเลยបើមីងត្រូវរង្វាន់ទីនឹងណា ចាឲ្យបងទីត្រសាធុឲ្យបងទីទិញយកទៅបងទីអើយមិនមីងមិនត្រូវណាមីងនេះសត្ថាមីងមិនត្រូវឡងពេញណាពេញណីអោเออปรับบางไกลทีละเออจะปรับ
เออจำปรับปรับไปเฮ้ยปรับเฮ้ย
ปรับเฮ้ย
ปาตะปิงเงินนะเฮ้ยทาตะลิงพอง
อืม
เตาก็ทำเธอกี่คลายฮะเนี่ยกี่คลายเลยเต้
ใครเงี้ย
ฮะ
อยู่
มันเตาเต้
อยู่ อยู่ตรงนั้นลำบากไหม
อ๋อ
នៅ បាត់ឃើញស្រួលហើយ
เออ
ไม่ลำบาก
ลำบาก
ลำบากเลย
ว่าอยู่กับอาจารย์ไหมล่ะ
เข้าไม่ได้เขาบอกว่าเข้ามาไม่ได้
ทำมาไม่ได้
ถ้า
เขาไม่เคยมามาไม่ได้
อาจารย์จะขอปู่อนุญาตปู่แล้วมาอยู่ไหม
ไม่มา
ไม่มา
ไม่
ผมไม่เคยมา ผมไม่มาครับ
กินคุยมัว
ไม่เคยไป
อ๋อ
มา
แค่นั้นแค่นั้น
ทำไมไม่มาแล้วมารับส่วนบุญเนี่ย
ไม่ผมไม่มา ผมไม่เคยมา
มันเฮ้ยกินคือ
อืมกินคุยมัวกินหมดเลย
แล้ววันวันหนึ่งเดินไปไหนบ้างเนี่ย
ผมก็เดินอยู่ในวัด
เดินในวัด
อ๋อเดินในวัดแหละไม่ต้องไปไหนหรอก
แต่ก็ไม่ลำบากเนาะ
ผมมีบุญที่เคยได้บวชครับ
โอ้
อ๋อ
อ๋อ
กดบันบันบุ
ก็เลยได้อานิสงส์ตรงนั้นเหรอลูก อืมยังดีนะได้บวชลูก
อืมกิน
คน
ดีแล้ว
คุยบัว
ลุก
ดีแล้ว
บัวสองครั้ง
ทำใจเอาเด้อลูกเด้อ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเราได้บวชแล้ว
ปราบังทิพรางวัล
ผม อยู่กับพี่ติ๊บ
เออ
อ๋ออยู่
อยู่กับ
ถ้าถูกรางวัลนะให้พี่ทิพย์สร้างกุฏให้ใหม่เลยนะ
กับพี่ ที่ไหน
อ๋ออยู่กับ
สร้างกุฏให้อยู่คน
อ๋อ
ทิพย์
เดียวเลย
เออเออเออ
ทำไมจะ อยากมาอยู่ทำไม
เพราะว่าคนอื่นเขาบอกว่า
ฟังบ่อยเจ็บฟังวิธีรังกันนะ
ผม ไม่มีจริง
อะไรนะลูก
ฮะ
คนอื่นก็บอกว่าผมไม่มีจริง
อ๋อคนอื่นบอกว่าไม่มีจริง ผมไม่มีจริง
อ๋
เออบอกว่า
คนอื่นบอก
อ
ไม่มีตัวตนจริง
ทำให้เขาเห็นสิ
ทำให้เขาเห็น ให้พี่ทิพย์ถูกรางวัลที่หนึ่ง
นี่ให้โชคเลย
เออให้โชคให้เขารู้เออว่ามีจริง
เลย พี่ทิพย์จะทำให้พระให้จริง
อืม
ไม่เนาะเธอเต้ยอนุราจังโนติบางบางติม
เออจะนำบางทิพย์
ว่าอะไร
ปรับโชคปรับเรียบบางทิพย์เออบางทิพย์เธอนุทนี่เอ้ย
จะให้กะทิพย์เหรอ
จะมาอยากมาอยู่ด้วย
เขาว่าอะไร โอ้ยเราอยู่กับทิพย์
มันเลยนะไกลหนอเต้
มึงกระเทยเนี่ยเคยไอ้ลือยังไงเจ้า
เราเคยมาเลี้ยงวางนู่
จะมาลิงคือลิงพ้อง
เราปิดเตือกเจอหรอ
นอนตับเชิง
อืมแต่ประเตียกี
เรียมตะลิงพองซาแล้วเจ้ามาลิงไอ้สักบ้างเนี่ย
เชอกี
บงจอหนอเดินโตก็เคยหนอก็ไกลกว่าเคยหนอเราจังก็เธอบงซอกไหลเต้
อ๋อ
โอ้คือเดี๋ยวฟังกันเนี่ยเขาเคยเรากินอยู่ด้วยกันกับลูกเคยเขาไม่ทำให้กลัวเขาก็เลยมาแต่ฝั่งนี้
ก็ได้เออมวยนี่นะอ๋อมวยนี่ละนอนละกับบ้านแฮะ
ว่าเขาเคยขุดดินขุดบางที่กรอกดาบามันเตือนเต้โกนตุ้ยนุยข้าวมันไก่เขาขายเก้าโมงสิบโมง
เคยอยู่ด้วยกัน
អុយតណាក៏ បានเนาะ
จำติงสเอก
ចាំ9 ម៉ោង10 ម៉ោងអី ក៏បានเนาะ
จำซีตาเรื่องเนา นี่อันนี้อันนี้นี่นี่มิงนี่อันที่บังตับเรือ
อยากกินมันออยเลย
อ่ะนี่เรือฮานอยมิงอ้อยบางทิพย์แล้วมั้งบางทิพย์ติงเราเล่านี่ติงปรึกติงปรึกมิงติงปรึกหรือมือมั้งปรับเบอร์หนึ่งต่อตังบดลางๆก็รับเราเจ๊งหกหนึ่งเฮ้ยหาหนึ่งมันจับไปมิงหาหนึ่งมันจับไปมิงเนาะไปจับหกหนึ่งเฮ้ยจับหนึ่งเจ็ดเจ็ด
បាត់ เลย มืออะไรนะ
ไม่รวยไงเธอไอ้หนอดังเดอบางที
เธองานก็ตั้งก็เธอ
แต่ลูกรักกันหน่อยนะพ่อ
รู้ เจ็ดสองตัว
อ๋อใช่เจ็ด
เนาะ
เจ็ดเจ็ด
เจ็ด
กูขนอย
เธองานจัดอัดก็ตั้ง
โทรศัพท์គេ
จำโจซับ
សពយមបាក់ទៅធ្វើឲ្យគេខ្លាចទេ
จมัวมันก็มันไงมันไอ้มัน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 ไง
เงียบบันเฮ้ยเลยเกริ่นเฮ้ย
บ้านเกาะตรง
อ๋อบัตรเก้ามันไง
បើស្រ័យបានហើយនេះ
สลายบันเฮ้ย
นอกบ้าน เนาะรุ่นบานเลย
โอ้
อะไรนะ
เขาได้ปลาไตรเขาพูดได้แล้ว
แต่ก่อนพูดไม่ได้โดน
อืม
มัดคอไว้ได้พระไตรแล้วก็ดีขึ้นแล้ว
ปลาไตรเขาพูดได้ดีขึ้น
อืม
อืม
เลยบอกว่าไอ้ติปรับบางทิพเด้อไอ้เตราเด้อไอ้บางทิพหรือกุดไอ้อ้อยเจงกุดใบนี่เลยได้อยู่อะมึงเลยนายชโมไซนายสมพงษ์ดอกบัวคู่ไซด่าไอ้เลยเนาแต่เองไซไอ้บางทิพเธอไอ้เลยนะไอ้ที่เรารางวัลที่หนึ่งบางทิพเธอไอ้ไซดับตุกข้างลือไซเลยเราเลยเอาบางทิพเราเลย
เราเฮ้ยไอ้
เออไอ้เราเฮ้ย
มวยโจซับรับ
บาด้วยเด้อ
กี่
เออ
จ้าเตาโตนะ
ដាក់ เป๊ปซี่บอกเด้อบอก
เออเป๊ปซี่สรานะพอกนะเอ้ยไฮเดอร์สราพอนะพอกเฮ้ย
เออแบบซี่
กินเหล้าไปสิเหรอ
อืม
วัดเจริญแล้ว
สรานะไอ้พอกใครได้
ข้าวต้ม
อืมอ่าสาธุสาธุ
ข้าวต้มก็จะเอาเป๊ปซี่ก็จะเอา
ไปชุดนี้เด้อไงนี่เด้อแต่รัวเด้อไปชุดนิ่ง
สาธุ
ไปเตรับทำไมฟังมือตรับบางที
อ่านจุดเอา
តទៅ ឯเด้อបង
ปกตินะ
เออเออตา
ទេ
จ้
เต้า
នេះ เลยเด้อ
า จ้า
เราจะเรา
จ้าเจียนออยจ้าจ้าจ้าไปติชกเรียกมิง
เออแต่มันนี่อัตราตอนนี้ไอ้ ไปกี่คนไม่ถูกถูกอยู่คนเดียว
เออ
อาจารย์เขาบอกว่าขอข้าวต้ม
ได้คนเดียว
นะ
ข้าวมันไก่แบบซี่
โอ้โห
เหล้าขาว
อ๋อ
โอ้โห
เราข้าวไม่เอาแล้ว
เออเหล้าขาวไม่เอาแล้วก็ได้ปลาไตรเขาพูดได้แล้ว
เอาน้
อ๋อ ตอนแรกพูดไม่ได้
เอาน้ำ ไม่ได้ ตอนแรกเขาพูดไม่ได้แล้วก็บอกว่า
ต้องจริง ๆแล้วต้องเรียกเอผู้ใหญ่หมากมาฟังด้วย
อ๋อ
เขาบอกว่าเขาไม่เชื่อไม่มีคนเชื่อ
เขาไม่เชื่อไม่มีคนเชื่อ
เอาอะไร
อืม ไม่มีคนเชื่อ
อาจารย์ไม่มีคนเชื่อ
ฮะ
ไม่มีคนเชื่อว่าเขามี
เออ เออ
อืม
ไม่เขาบอกว่ามีคนเชื่อแล้วไอ้ไอ้ลูกศิษย์ว่าคนที่ขับรถให้พระอะเขาถามลูกสาวว่าฝันเห็นไหมเขาบอกว่าเขาไปนอนนั่นไม่เห็นได้ยินอะไร ลูกสาวบอกว่า เราไปนอนดูสิห้าหกทุ่มตีหนึ่งตีสองจะได้ยินไหม
ก็เขาไม่ทำให้ได้ยินเป็นนังลือ
เขาชอบนะหนู
เออฮะ
แต่
ำ
เขาบอกว่าเขาชอบกางเกงขา
เสื้อก็ชอบ
เขา
ยาว
แต่กางเกงก็ชอบ
ชอบแต่ว่าเขาชอบกางเกงขายาวเลยบอกว่าเดี๋ยวงวดหน้าจะซื้อกางเกงขายาวให้ให้ถูก
มันชอบใส่ขายาว มันเคยใส่ขาสั้นเลยล่ะมันใส่
ไม่ยอมบอกหวย
ไม่ยอมบอกหวย
แต่ขายาว
จับเธอโทรศัพท์รับ
บอกว่า ฝันบอก
อ๋อ จะไปเข้าฝันบอก
อืมฟังไม่ดูฟังอะไรไม่ออกเลย
ไปเข้าฟันบอกก็เลยบอกว่าให้มาให้ใส่ชุดนี้นะมา
อืม
ฮะ
ไม่งั้นก็แปล
บอกลูกสาวบอกว่าให้ใส่ชุดนี้มา
แปลไม่ได้
ไม่ชุดใส่ชุดนี้มาไปบอก
อ๋อ
เออเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะบอกว่าพี่ให้พี่ทิพย์ถ้าพี่ทิพย์ถูกรางวัลที่หนึ่ง
เพลง วิญญาณนี้
ให้ทำกุฎให้เขาสวยๆแล้วก็ใส่ชื่อเขาเออ
อ๋
ให้
ทางนี้
อ
ถูก
รับปาก
ถูกเด้อไอ้เราเธอ
ถ้าให้ถูกรางวัลที่หนึ่งทางนี้จะสร้างกุฎให้สวยกว่านั้นได้ใส่ชื่อเขาไว้เลยในกุฎนั้น
อ๋อค่ะ
เขาจะมาบอกอีก
แกเอานอนนี้ให้
อ๋อ เขาต้องการแบบนั้น
ใช่เขาต้องการแบบนั้น แล้วเขาบอกว่าอยากมาอยู่กับทางนี้ แต่ว่าเขาไม่ได้ไปไหนว่าไม้มันอยู่นั่นแต่ว่าถ้าจะ
ให้มาอยู่นี่ก็ไม่มาอยู่
อืม
ปลูกบ้านต้องเอาไม้นั่นปลูกด้วย
อยู่ตีม่วง
ค่ะ อ๋อ เอาไม้ของเขาอะทำให้ด้วย
ไม้
ใส่เข้าไปด้วย
เขาว่าเขาผูกพันอยู่กับใช่ไหม
แต่เขาไปอยู่ที่วัดได้ก็เป็นเพราะ
ค่ะ
เขาบอกใช่
ว่าเขาเคยบวชไง
เขาเขาเขามีบุญเก่าอยู่เขาได้บวชสามครั้งเขาบวชสองครั้งไงเขาเลยได้บุญที่เขาบวชอยู่
สองครั้งครั้งเดียว
เขาบวชสองครั้งสองครั้ง
มีเต้ปีปีดาวหรือไปดาวเต้
เขาบวชแล้วครั้งหนึ่งศึกแล้วพี่น้องต่อจากกินกับแล้วบวชรับสงฆ์นี่ก็ศึกแล้วก็
เอ่อจากสิบ
บทเรียน
เขาบวชไม่ใช่บวชน้อยๆนะบวชทีละ
อืม
อยู่ไร
สามสี่พรรษาห้าหกพรรษานะ
นี่ก็เป็นตัวเลขของที่แก้บนจุดนะคะ รู้สึกมันจะซ้ำบ่อยเนาะตัวเลขนี้ก็ให้ดูเป็นทางเลือกนะคะ ก็ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามและรับชมก็อยู่เป็นกำลังใจให้กัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของเรา ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ